สวัสดีค่ะ วันนี้ ได้ ดี ไอ วาย อ่า Copy ไอเดียของคนอื่นมาอีกแล้ว เห็นที่เขาทำว่าของเล่นทำจากถุงขนมกรุบกรุบกรอบกรอบแต่ทีนี้ ที่นี่ไม่ได้กินขนมกรุบกรอบก็เลยไม่มี แต่ว่ากินไอศกรีมบ่อย ก็เลยมีถุงไอศกรีม แต่ว่า อ่า เขาไม่ใช่สปอนเซอร์ เราไม่ได้รับเงินค่าโฆษณา เราก็เลยกลับด้านของถุง แล้วก็เอามาตัด แล้วก็เอามาทำ แล้วพอทำเสร็จปุ๊บ ก็มีไอเดียต่อขึ้นมาว่า ในเมื่อมีเชือกฟางแล้วก็เอาเชือกฟางมาทำต่อด้วย ก็เลยได้ของเล่นมาสองอัน แต่ว่าคลิปทำของเล่น ยังไม่มีเวลาตัด คือ คือไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ยังมึนๆงงๆอยู่ เพราะว่าคัดแล้วคัดอีก ตัดแล้วตัดอีก เพราะว่าของเล่นเคยซื้อแบบที่ว่าเอามาเล่นกับแมว ชิ้นหนึ่งอย่างถูกสุดก็เจ็ดสิบเก้าบางอันเก้าเก้าบางอันก็ร้อยสามสิบเก้าเล่นไม่ถึงห้านาทีพังแล้ว น้ำตาไหลมาก เงินบินไปวับหายไปกับสายตาเลย เพราะว่าเด็กๆค่อนข้างจะเล่นกันแรง ก็เลยทำขึ้นมาเล่นเอง แล้วก็ชื่นใจมากเลยค่ะ พอทำปุ๊บ ลูกๆก็พากันเล่น ส่วนหมากสุก พอรู้ว่าตั้งกล้องไม่เล่นค่ะ ก็เลยต้องเอาเข้ากรงแล้วเอาพี่ฝ้ายออกมา เพราะว่าคู่นี้อยู่ด้วยกันไม่ได้ทะเลาะกัน เคยมีบางครั้งนึกเหมือนกันว่ามันทะเลาะกันบ่อยเนี่ย จะปล่อยให้ฟัดกันสักตั้งดีกว่าไหม แต่ก็คือตัดใจทำไม่ได้ไม่อยากเห็นใครเจ็บ ก็เลยบอกอืม สลับกันเล่นแล้วกัน อ่า พอเห็นคนอื่นเขาเล่นกันหมากสุกเขาก็ ฟอร์มจัดนิ่งๆ ไม่มีว่าเอออยากจะออกมาเล่น มองอยู่ มองอย่างเดียว พอหันกล้องไปหาก็ทำเป็นเชิด ไม่เห็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่พอปล่อยออกมาก็อย่างคลิปที่ปล่อยไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ยอดวิวเกือบ เจ็ดพัน ขอบคุณมากๆเลย อ่ะ ทางนี้ตั้งท่า ตั้งท่าแต่ละครั้งเป็น สี่ห้า นาที สุดท้ายก็เจอแมวขโมยซีนตัดหน้าไปเลย อ่ะ ดุกดิกดุกดิกหันมามองก่อน อ่ะ ไอแมวก็เตรียมพุ่ง แมวบอกลีลาดีนัก อ่ะ มาแล้ว กระโดด กระโดด อ่า ตรง ขาหน้าด้านซ้าย มีรอยแผลนิดๆ ก็เกิดจากที่ว่า ไปแหย่กรง แล้วก็เลีย พอแผลจะหายก็ไม่หาย พอจะหายก็ไปเลีย พอเลียพอแผลแห้งเสร็จปุ๊บ ก็ไปหามาใหม่ แล้วก่อนหน้านั้นก็มีคลิปที่ว่าอยู่ในตะกร้าสีชมพูแล้วโดนหนูแมวตบไป ก็ได้แผลที่คางมาแผลหนึ่ง อ่ะ เล่นมากๆเหนื่อย ตั้งท่าว่านานแล้ว เล่นแป๊บเดียว ส่วนเหนื่อยล่ะคะ เหนื่อยนานกว่า อุ้ยมีเอวแล้ว คอเป็นคอแล้ว เล่นแป๊บเดียวไม่ถึงสามนาทีเลย ดูผอมเพรียวแล้วว่า โอ้ย หล่อเลย เบื้องหลังความหล่อคืออาบน้ำ